ธรรมะในวันนี้เป็นเรื่องที่พระศาสดาตรัสกับภิกษุทั้งหลายอย่างนี้ว่า ภิกษุทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายที่ไม่มีเท้าก็ดี มีสองเท้าก็ดี มีสี่เท้าก็ดี มีเท้ามากก็ดี มีรูปก็ดี ไม่มีรูปก็ดี มีสัญญาก็ดี ไม่มีสัญญาก็ดี มีสัญญาก็ไม่ใช่ จะไม่มีสัญญาก็ไม่ใช่ก็ดี มีประมาณเท่าใด ตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะ บัณฑิตกล่าวว่าเป็นผู้เลิศกว่าบรรดาสัตว์เหล่านั้น ภิกษุทั้งหลายฉันใดก็ฉันนั้น กุศลธรรมเหล่าใดเหล่าหนึ่งบรรดามี กุศลธรรมเหล่านั้นทั้งหมดมีความไม่ประมาทเป็นมูล มีความไม่ประมาทเป็นที่ประชุมลง ความไม่ประมาทบัณฑิตกล่าวว่าเลิศกว่ากุศลธรรมเหล่านั้น มีสองท่อน ท่อนแรก พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะ เลิศกว่าสัตว์ทั้งหมด ในส่วนท่อนที่สอง ความไม่ประมาทเลิศกว่ากุศลธรรมทั้งหมด และเราก็จะได้เห็นว่าก่อนปรินิพพานพระศาสดาก็ตรัสปัจฉิมโอวาทนะว่าสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา พวกเธอทั้งหลายจงถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิดนั่นแหละทีนี้มีคนสงสัยถามมาว่า สัตว์ที่มีสัญญาก็ไม่ใช่ จะไม่มีสัญญาก็ไม่ใช่ คือสัตว์พวกไหน มันจะมีเทวดาพวกหนึ่งที่อยู่ในชั้นเนวสัญญานาสัญญายตนะภพ ซึ่งเทวดาพวกนี้เหตุปัจจัยหนึ่งที่ไปเกิดตรงนั้นก็คือ เป็นผู้ได้สมาธิขั้นเนวสัญญานาสัญญายตนะ แล้วก็อยู่ในสมาธินั้นจนกระทั่งทำกาละโดยที่ไม่เสื่อมก็จึงมาเกิดเป็นเทวดาชั้นนี้ แล้วอารมณ์ของสมาธิอันนี้ก็คือ สัญญาจะมีก็บอกว่ามีไม่ได้ แต่ถ้าจะบอกว่าไม่มีมันก็ไม่ได้อีก ก็ถึงกลายเป็นว่าเนวสัญญานาสัญญายตนะ ภาษาบ้านเราก็คือจะว่ามีก็ไม่ใช่ จะว่าไม่มีก็ไม่ได้อีก ก็เลยกลายเป็นว่าได้เป็นสมาธิขั้นนี้ ดังนั้นเมื่อไปเกิดก็เลยกลายเป็นว่าจะมีสัญญาก็ไม่ใช่ ไม่มีก็ไม่ใช่ ก็คือเวลาทำสมาธิขั้นสูงขึ้นเราก็จะวางขันธ์ได้มากขึ้นไปเรื่อยๆ จนกระทั่งอันนี้ก็คือกำลังจะวางสัญญาขันธ์ แต่ก็เหมือนวางได้ไม่หมด แต่ก็เกือบหมดอะไรอย่างเนี้ย ก็เลยกลายเป็นว่าจะมีก็ไม่ใช่ จะไม่มีก็ไม่ใช่ นั่นเอง ดังนั้นเราก็เลยมาดูจะได้เห็นว่าผู้อยู่ด้วยความประมาทและผู้อยู่ด้วยความไม่ประมาทเป็นอย่างไร เราจะได้รู้ว่า ในเมื่อความไม่ประมาทเลิศกว่ากุศลธรรมเหล่านั้น และก่อนปรินิพพานพระศาสดาให้เราเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท มาดูว่าเป็นอย่างไร พระองค์ตรัสอย่างนี้ว่าภิกษุทั้งหลายเราจักแสดงภิกษุอยู่ด้วยความประมาท และภิกษุอยู่ด้วยความไม่ประมาทแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟังธรรมนั้น ภิกษุเป็นผู้อยู่ด้วยความประมาทเป็นอย่างไร คือ เมื่อภิกษุไม่สำรวมอินทรีย์คือตาอยู่ จิตย่อมซ่านไปในรูปทั้งหลายอันจะเห็นได้ด้วยตา เมื่อภิกษุนั้นมีจิตซ่านไปแล้วปราโมทย์ย่อมไม่มี เมื่อปราโมทย์ไม่มีปีติก็ไม่มี เมื่อปีติไม่มีปัสสัทธิก็ไม่มี เมื่อปัสสัทธิไม่มีภิกษุนั้นย่อมอยู่เป็นทุกข์ เมื่อมีทุกข์จิตย่อมไม่ตั้งมั่น เมื่อจิตไม่ตั้งมั่น ธรรมทั้งหลายย่อมไม่ปรากฏ เพราะธรรมทั้งหลายไม่ปรากฏ ภิกษุนั้น ย่อมถึงความนับว่าเป็นผู้อยู่ด้วยความประมาทโดยแท้ เมื่อภิกษุไม่สำรวมอินทรีย์คือหูอยู่ จิตย่อมซ่านไปในเสียงทั้งหลายอันจะได้ยินด้วยหู เมื่อจิตซ่านไปแล้วปราโมทย์ย่อมไม่มี เมื่อปราโมทย์ไม่มีปีติก็ไม่มี เมื่อปีติไม่มีปัสสัทธิก็ไม่มี เมื่อปัสสัทธิไม่มีภิกษุนั้นย่อมอยู่เป็นทุกข์ เมื่อมีทุกข์จิตย่อมไม่ตั้งมั่น เมื่อจิตไม่ตั้งมั่น ธรรมทั้งหลายย่อมไม่ปรากฏ เพราะธรรมทั้งหลายไม่ปรากฏ ภิกษุนั้นย่อมถึงความนับว่าเป็นผู้อยู่ด้วยความประมาทโดยแท้ เมื่อภิกษุไม่สำรวมอินทรีย์คือจมูกอยู่ จิตย่อมซ่านไปในกลิ่นทั้งหลายอันจะรู้สึกได้ด้วยจมูก เมื่อภิกษุนั้นมีจิตซ่านไปแล้วปราโมทย์ย่อมไม่มี เมื่อปราโมทย์ไม่มีปีติก็ไม่มี เมื่อปีติไม่มีปัสสัทธิก็ไม่มี เมื่อปัสสัทธิไม่มีภิกษุนั้นย่อมอยู่เป็นทุกข์ เมื่อมีทุกข์จิตย่อมไม่ตั้งมั่น เมื่อจิตไม่ตั้งมั่นธรรมทั้งหลายย่อมไม่ปรากฏ เพราะธรรมทั้งหลายไม่ปรากฏภิกษุนั้นย่อมถึงความนับว่าเป็นผู้อยู่ด้วยความประมาทโดยแท้ เมื่อภิกษุไม่สำรวมอินทรีย์คือลิ้นอยู่ จิตย่อมซ่านไปในรสทั้งหลายอันจะรู้สึกได้ด้วยลิ้น เมื่อภิกษุนั้นมีจิตซ่านไปแล้วปราโมทย์ย่อมไม่มี เมื่อปราโมทย์ไม่มีปีติก็ไม่มี เมื่อปีติไม่มีปัสสัทธิก็ไม่มี เมื่อปัสสัทธิไม่มีภิกษุนั้นย่อมอยู่เป็นทุกข์ เมื่อมีทุกข์จิตย่อมไม่ตั้งมั่น เมื่อจิตไม่ตั้งมั่นธรรมทั้งหลายย่อมไม่ปรากฏ เพราะธรรมทั้งหลายไม่ปรากฏภิกษุนั้นย่อมถึงความนับว่าเป็นผู้อยู่ด้วยความประมาทโดยแท้ เมื่อภิกษุไม่สำรวมอินทรีย์คือกายอยู่ จิตย่อมซ่านไปในโผฏฐัพพะทั้งหลายอันจะรู้สึกได้ด้วยกาย เมื่อภิกษุนั้นมีจิตซ่านไปแล้วปราโมทย์ย่อมไม่มี เมื่อปราโมทย์ไม่มีปีติก็ไม่มี เมื่อปีติไม่มีปัสสัทธิก็ไม่มี เมื่อปัสสัทธิไม่มีภิกษุนั้นย่อมอยู่เป็นทุกข์ เมื่อมีทุกข์ จิตย่อมไม่ตั้งมั่น เมื่อจิตไม่ตั้งมั่นธรรมทั้งหลายย่อมไม่ปรากฏ เพราะธรรมทั้งหลายไม่ปรากฏภิกษุนั้นย่อมถึงความนับว่า เป็นผู้อยู่ด้วยความประมาทโดยแท้ เมื่อภิกษุไม่สำรวมอินทรีย์คือใจอยู่ จิตย่อมซ่านไปในธรรมทั้งหลายอันจะรู้แจ้งด้วยใจ เมื่อภิกษุนั้นมีจิตซ่านไปแล้วปราโมทย์ย่อมไม่มี เมื่อปราโมทย์ไม่มีปีติก็ไม่มี เมื่อปีติไม่มีปัสสัทธิก็ไม่มี เมื่อปัสสัทธิไม่มีภิกษุนั้นย่อมอยู่เป็นทุกข์ เมื่อมีทุกข์จิตย่อมไม่ตั้งมั่น เมื่อจิตไม่ตั้งมั่นธรรมทั้งหลายย่อมไม่ปรากฏ เพราะธรรมทั้งหลายไม่ปรากฏ ภิกษุนั้นย่อมถึงความนับว่าเป็นผู้อยู่ด้วยความประมาทโดยแท้ ภิกษุทั้งหลายภิกษุเป็นผู้อยู่ด้วยความประมาทเป็นอย่างนี้แหละ เราจะเห็นลักษณะคล้ายๆกับพระสูตรของเมื่อสักครู่ว่า พระศาสดาก็จะตรัสซ้ำๆ ไปในทำนองเดียวกัน เห็นไหมว่าแค่เราไม่สำรวม จิตเราก็จะซ่านไป ไม่สำรวมอะไรจิตก็จะซ่านไปตามช่องทางนั้น เมื่อจิตซ่านไปปราโมทย์ก็คือความบันเทิงใจก็จะไม่เกิด เมื่อปราโมทย์คือความบันเทิงใจไม่มี ปีติก็คือความอิ่มใจก็ไม่มี เมื่อปีติคือความอิ่มใจไม่มี ปัสสัทธิก็ไม่มี ปัสสัทธิคือความสงบ เป็นได้ทั้งความสงบกายความสงบใจหรือความสงบเฉยๆเมื่อเราไม่สงบ ก็อยู่เป็นทุกข์เมื่อมีทุกข์จิตก็ไม่ตั้งมั่น เมื่อจิตไม่ตั้งมั่นธรรมทั้งหลายก็ไม่ปรากฏ เมื่อเราอยู่ด้วยลักษณะอย่างนี้ ชื่อว่าเป็นผู้อยู่ด้วยความประมาท เห็นไหมว่าการแค่เราไม่สำรวมอันเดียว ผลที่มันเกิดขึ้นเพราะการที่เราไม่สำรวมเกิดขึ้นเยอะมาก แล้วเป็นเหตุให้เราไม่เห็นธรรม เพราะว่าธรรมไม่ปรากฏ เมื่อธรรมไม่ปรากฏเราก็ จะรู้อรรถเห็นธรรมมันก็รู้ไม่ได้ ก็จริงถ้าเราไม่สำรวมจิตมันก็จะซ่านไป นะไม่สำรวมตาตาแล้วก็จะซ่านไปอยากดูนั่นดูนี่มองไปเรื่อยเปื่อย หรือไม่สำรวมใจก็ซ่านไป อย่างคนชอบพูดเนี่ย มีอะไรสะกิดนิดนึงก็พูดได้หมดพูดไปหาที่สุดจบไม่ได้มีคนยกประเด็นนี้มาอ้าวก็พูดต่อได้คนยกประเด็นนี้มาอ้าวเขาก็พูดต่อได้กลายเป็นว่า จิตส่งออกซ่านไปเลยอย่าลืมว่าการที่เราพูดมากพระศาสดาตรัสว่าเป็นเหตุให้ห่างจากสมาธิ เป็นเรื่องที่ว่าเมื่อมีการทุ่มเถียงกัน ก็จะเป็นเหตุให้พูดมาก เมื่อพูดมากก็ไม่สำรวมเมื่อไม่สำรวมจิตก็ห่างจากสมาธินั่นแหละ ดังนั้นพวกเราก็พยายามคุยได้แต่อย่าติดคุยเยอะ เขาพูดอะไรมาก็รู้ทุกเรื่อง นั่นแหละแสดงว่าจิตเราส่งออกไปเยอะ เราก็ต้องพยายามสำรวม แต่ก็ให้ระวังว่าปากไม่พูดแต่ใจมันคิดอยู่ข้างใน เราก็ต้องเริ่มตั้งแต่ข้างในแหละว่า ไม่ซ่านออกไป เพราะถ้าเราซ่านไป ความบันเทิงใจความอิ่มใจความสงบก็ไม่เกิดแก่เรา เมื่อเราไม่มีความสงบมันก็อยู่เป็นทุกข์เมื่ออยู่เป็นทุกข์แล้วจิตก็ไม่ตั้งมั่น เมื่อจิตไม่ตั้งมั่นธรรมทั้งหลายก็ไม่ปรากฏพอธรรมไม่ปรากฏ นั่นแหละลักษณะของผู้อยู่ด้วยความประมาท ทีนี้เราไปดูตรงกันข้าม พระองค์ตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเป็นผู้อยู่ด้วยความไม่ประมาทเป็นอย่างไร คือเมื่อภิกษุสำรวมอินทรีย์คือตาอยู่ จิตย่อมไม่ซ่านไปในรูปทั้งหลายอันจะเห็นได้ด้วยตา เมื่อภิกษุนั้นมีจิตไม่ซ่านไปแล้วปราโมทย์ย่อมเกิด เมื่อเกิดปราโมทย์แล้วปีติย่อมเกิด เมื่อใจเกิดปีติกายย่อมสงบ เมื่อกายสงบแล้วภิกษุนั้นย่อมอยู่เป็นสุข เมื่อมีสุขจิตย่อมตั้งมั่น เมื่อจิตตั้งมั่นแล้วธรรมทั้งหลายย่อมปรากฏ เพราะธรรมทั้งหลายปรากฏภิกษุนั้นย่อมถึงความนับว่าเป็นผู้อยู่ด้วยความไม่ประมาทโดยแท้ เมื่อภิกษุสำรวมอินทรีย์คือหูอยู่ จิตย่อมไม่ซ่านไปในเสียงทั้งหลายอันจะได้ยินด้วยหู เมื่อภิกษุนั้นมีจิตไม่ซ่านไปแล้วปราโมทย์ย่อมเกิด เมื่อเกิดปราโมทย์แล้วปีติย่อมเกิด เมื่อใจเกิดปีติแล้วกายย่อมสงบ เมื่อกายสงบแล้วภิกษุนั้นย่อมอยู่เป็นสุข เมื่อมีสุขจิตย่อมตั้งมั่น เมื่อจิตตั้งมั่นแล้วธรรมทั้งหลายย่อมปรากฏ เพราะธรรมทั้งหลายปรากฏ ภิกษุนั้นย่อมถึงความนับว่า เป็นผู้อยู่ด้วยความไม่ประมาทโดยแท้ เมื่อภิกษุสำรวมอินทรีย์คือจมูกอยู่ จิตย่อมไม่ซ่านไปในกลิ่นทั้งหลายอันจะรู้สึกได้ด้วยจมูก เมื่อภิกษุนั้นมีจิตไม่ซ่านไปแล้ว ปราโมทย์ย่อมเกิด เมื่อเกิดปราโมทย์แล้วปีติย่อมเกิด เมื่อใจเกิดปีติแล้วกายย่อมสงบ เมื่อกายสงบแล้วภิกษุนั้นย่อมอยู่เป็นสุข เมื่อมีสุขจิตย่อมตั้งมั่น เมื่อจิตตั้งมั่นธรรมทั้งหลายย่อมปรากฏ เพราะธรรมทั้งหลายปรากฏ ภิกษุนั้นย่อมถึงความนับว่าเป็นผู้อยู่ด้วยความไม่ประมาทโดยแท้ เมื่อภิกษุสำรวมอินทรีย์คือลิ้นอยู่ จิตย่อมไม่ซ่านไปในรสทั้งหลายอันจะรู้สึกได้ด้วยลิ้น เมื่อภิกษุนั้นมีจิตไม่ซ่านไปแล้ว ปราโมทย์ย่อมเกิด เมื่อเกิดปราโมทย์แล้วปีติย่อมเกิด เมื่อใจเกิดปีติกายย่อมสงบ เมื่อกายสงบแล้วภิกษุนั้นย่อมอยู่เป็นสุข เมื่อมีสุขจิตย่อมตั้งมั่น เมื่อจิตตั้งมั่นแล้วธรรมทั้งหลายย่อมปรากฏ เพราะธรรมทั้งหลายปรากฏภิกษุนั้นย่อมถึงความนับว่าเป็นผู้อยู่ด้วยความไม่ประมาทโดยแท้ เมื่อภิกษุสำรวมอินทรีย์คือกายอยู่ จิตย่อมไม่ซ่านไปในโผฏฐัพพะทั้งหลายอันจะรู้สึกได้ด้วยกาย เมื่อภิกษุนั้นมีจิตไม่ซ่านไปแล้ว ปราโมทย์ย่อมเกิด เมื่อเกิดปราโมทย์ปีติย่อมเกิด เมื่อใจเกิดปีติกายย่อมสงบ เมื่อกายสงบภิกษุนั้นย่อมอยู่เป็นสุข เมื่อมีสุขจิตย่อมตั้งมั่น เมื่อจิตตั้งมั่นธรรมทั้งหลายย่อมปรากฏ เพราะธรรมทั้งหลายปรากฏ ภิกษุนั้นย่อมถึงความนับว่าเป็นผู้อยู่ด้วยความไม่ประมาทโดยแท้ เมื่อภิกษุสำรวมอินทรีย์คือใจอยู่ จิตย่อมไม่ซ่านไปในธรรมทั้งหลายอันจะรู้แจ้งได้ด้วยใจ เมื่อภิกษุนั้นมีจิตไม่ซ่านไปแล้ว ปราโมทย์ย่อมเกิด เมื่อเกิดปราโมทย์แล้วปีติย่อมเกิด เมื่อใจเกิดปีติแล้วกายย่อมสงบ เมื่อกายสงบแล้วภิกษุนั้นย่อมอยู่เป็นสุข เมื่อมีสุขจิตย่อมตั้งมั่น เมื่อจิตตั้งมั่นธรรมทั้งหลายย่อมปรากฏ เพราะธรรมทั้งหลายปรากฏ ภิกษุนั้นย่อมถึงความนับว่า เป็นผู้อยู่ด้วยความไม่ประมาทโดยแท้ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเป็นผู้อยู่ด้วยความไม่ประมาทเป็นอย่างนี้แหละ เห็นไหมว่า แพทเทิร์นที่พระศาสดาตรัสซ้ำๆ ช่วยเราได้เยอะ ทำให้เราฟังครั้งหนึ่ง ถ้าเราฟังไม่ทันหรือจำไม่ทัน เราก็ยังได้ฟังครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ ครั้งที่ห้า จนกระทั่งอย่างในพระสูตรนี้มีหกครั้ง นะเราได้ฟังซ้ำหกครั้ง เปลี่ยนจากตาเป็นหู เป็นจมูก เป็นลิ้น เป็นกาย เป็นใจ แต่แพทเทิร์นข้างหลังเหมือนเดิม เมื่อสำรวมจิตก็ไม่ซ่านไป เมื่อจิตไม่ซ่านไปปราโมทย์คือความบันเทิงใจก็เกิด เมื่อความบันเทิงใจเกิดความอิ่มอกอิ่มใจก็เกิด เมื่อความอิ่มใจเกิด กายก็สงบ เมื่อกายสงบ ก็มีสุข และจิตมีสุขก็จะตั้งมั่น เมื่อมีสุขจิตก็ย่อมตั้งมั่น เมื่อจิตตั้งมั่นธรรมทั้งหลายย่อมปรากฏ เพราะธรรมทั้งหลายปรากฏภิกษุนั้นย่อมถึงความนับว่าเป็นผู้อยู่ด้วยความไม่ประมาท เริ่มจากการสำรวมและสุดท้ายก็เป็นเหตุให้ธรรมทั้งหลายปรากฏ ก็เหมือนกับพระสูตรที่พระศาสดาตรัสว่าเธอทั้งหลายจงเจริญสมาธิเถิด ภิกษุผู้มีจิตตั้งมั่นแล้วสิ่งทั้งปวงย่อมปรากฏตามความเป็นจริง เห็นไหมว่าแค่เราทำจิตให้ตั้งมั่นได้ เราก็จะเห็นตามความเป็นจริงได้ แม้เราไม่จำเป็นต้องยกอะไรขึ้นมาพิจารณา พระองค์ก็ยังอธิบายว่า ก็อะไรเล่าย่อมปรากฏตามที่เป็นจริง พระองค์ก็ไล่ตั้งแต่ตาย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง หูย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง จมูกลิ้นกายใจแต่ละอย่างก็ล้วนปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมแต่ละอย่างก็จะปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยงอย่างนี้เป็นต้น หรือบางอันพระองค์ก็ตรัสว่า เธอทั้งหลายจงเจริญสมาธิเถิดภิกษุผู้มีจิตตั้งมั่นแล้ว ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริง รู้ได้ตามความเป็นจริงซึ่งอะไร เช่น รู้ได้ซึ่งอริยสัจทั้งสี่ แค่เราทำจิตให้ตั้งมั่นได้เราก็จะรู้อริยสัจทั้งสี่ ดังนั้นนั่นแหละคือ ลักษณะของผู้อยู่ด้วยความไม่ประมาท การไม่ประมาทก็คือการที่เรามาสำรวมอินทรีย์นั่นเอง เพราะเมื่อเราสำรวมอินทรีย์ได้ เราก็นึกภาพว่าธรรมย่อมไหลไปสู่ธรรม พอเราสำรวมอินทรีย์ได้ปุ๊บ จะเกิดอะไรขึ้นจิตก็จะไม่ซ่านไป ในสิ่งที่เราเข้าไปรับรู้ เมื่อจิตไม่ซ่านไปปราโมทย์เกิดปิติเกิดสุขเกิดจิตตั้งมั่นธรรมทั้งหลายปรากฏ การที่มันเป็นลักษณะของธรรมย่อมไหลไปสู่ธรรมอย่างนี้ นั่นแหละเราแค่สตาร์ทช่วงต้นให้ถูกคือการสำรวม และสุดท้าย ธรรมทั้งหลายก็จะปรากฏแก่เราในที่สุดนั่นเอง และเมื่อทำได้อย่างนี้นั่นแหละคือ เป็นผู้ชื่อว่าอยู่ด้วยความไม่ประมาท และความไม่ประมาท เลิศกว่ากุศลธรรม เหล่านั้น เลิศกว่ากุศลธรรมทั้งหลายนั่นแหละ ดังนั้นกุศลธรรมอะไรก็ตาม ความไม่ประมาทเลิศกว่า ดังนั้น ถ้าเราอยากประกอบด้วยกุศลธรรมที่เลิศเราก็กลับมาสำรวมให้ได้ เพื่อสุดท้ายแล้วจะเป็นเหตุให้ธรรมปรากฏแก่เรา ก่อนธรรมจะปรากฏก็จะเป็นเหตุให้จิตเราตั้งมั่น ดังนั้นคนที่มี ปัญหาว่าเอ๊ะ ทำสมาธิเดินจงกรมมั่งนั่งสมาธิมั่งจิตก็ไม่ค่อยตั้งมั่น ก็อาจจะต้องกลับมา พิจารณาจากพระสูตรเรื่องของผู้อยู่ด้วยความไม่ประมาทดูว่า ตาหูจมูกลิ้นกายใจเราสำรวมไหม อย่างนั่งสมาธิเรามัวแต่นั่งคิดหรือเราพยายามจะไม่คิด ในระหว่างวันเราส่งจิตออกนอกโดยส่วนใหญ่ ตาเราก็สายออกไปหูเราก็สายออกไปหรือเปล่า นั่นแหละก็กลับมาพิจารณาถ้าส่วนใหญ่ในแต่ในช่วงกลางวัน เราส่งจิตออกนอกซะเยอะก็แสดงว่าจิตเราก็ซ่านไป ในตาในสิ่งที่เรามองเห็นในสิ่งที่เราได้ยิน ในสิ่งที่เราคิดก็ซ่านไปหมด เมื่อจิตซ่านไปสุดท้าย มันก็ทำให้จิตไม่ตั้งมั่น เมื่อจิตไม่ตั้งมั่นธรรมก็ไม่ปรากฏ เราก็ต้องทำตรงกันข้ามว่า เราจะไม่ส่งจิตออกข้างนอกจะไม่ซ่านไปละ ในสิ่งที่ได้เห็นในสิ่งที่ได้ยิน สิ่งที่ได้กลิ่นสิ่งที่เราลิ้มรสถูกต้องผฏฐัพพะด้วยกายหรือรู้ธรรมด้วยใจ เราก็ไม่ซ่านออกไปเราก็พยายามสำรวม เพราะถ้าเราไม่สำรวม สุดท้ายก็คือผู้ประมาทแต่ถ้าเราสำรวมได้สุดท้ายก็จะคือเป็นผู้ไม่ประมาท แล้วก็จะเข้ากับผู้ปฏิบัติไม่ผิดด้วย เห็นรูปมาได้ยินเสียงมาก็ไม่รวบถือทั้งหมดไม่แยกถือเป็นส่วนๆพยายามสำรวมเอาไว้นั่นเอง